ไม่ใช่ที่นี่คุณเดียว
ที่ไหน มึงบอกอะ
ที่บูชาไม่ใช่ที่นี่มาเลยผมมาแบบ
ลบไปเลย ไม่เป็นไรวันใหม่ได้กูมีความมั่นใจมาก
ถ้ากูไม่มาเจอที่มันดันโก้แบบที่มันโยนวะ
กูไม่รู้อะเออมึงบอกกันที่ไหนแดงๆไม่รู้อ่ะเออ
มาคนเดียว
แม่ง เนี่ยความรู้กูมาสอนกูโง่กว่าเดิมแล้วเนี่ย
คนเดียวคุณอยู่ไหนอะ
ที่ ตรงหัวมีศาสตร์ของศิลปะนี่แล้วกันนะ
มาเร็ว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  เอาไอ้
อยากจะใช้ลูกเตะอัดหน้าแม่ง
เฮ้ยกูรู้ว่ามันเป็น มาดีสัตว์เดี๋ยวกูจะแย่ส้นตีน หายไปแล้ว
มาพาไปพาไป พาไปเร็วๆดิเฮ้ย
เหมือนเพื่อนเร็วอะ เพื่อนเรียนเร็วตาย เฮ้ย ผมมั่นใจในตัวคุณเว้ย ไอ้สัส
เอ้ย
มึงจะเอาไหมเนี่ยกูถามจริง
พามาให้เร็วๆ
เร็วขนาดนี้กูน่าจะขึ้นไปตาย ไอ้สัส มันไม่เอาเลยนะ
อยู่ก่อน ว่าเอง ทำไมมึง
เจ็บ
กูอะ
โชคดีโชคดีนะไม่คิด ไม่ถ่ายคลิปไว้ด้วยผมมีความมั่นใจว่าคุณได้แน่นอนตั้งแต่วินาทีเลย
ไปเลยเอากินเรียบร้อย มุม
ถือ
กินมันเลย มึงบ้าป่ะ
โอ้หายหมดว่ะทอมมี่
เลขนะ
รอ4 ปี
ทำได้ยังวะ โอเคยังไม่ได้เอา
เหมือนหมี
มันอยากจะได้อานะแต่ถ้าอานี่มันต้อง
เป็นเยียเลย
ยืนอยู่ที่นี่แล้วโง่ ไอ้สัตว์ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เออ ห้ามกระโดด เอายืนมานั่นแหละพี่ขอไปตีบอสกัน ห้ามเดินห้ามนำเยี่ยกันเลยแล้วก็ยืนฟันเติม
เดี๋ยวอีกไม่กี่
ยินดียินดีด้วยลุงขอบคุณ
เดี๋ยวอีกไม่นานลุงหนึ่งก็ได้โล่ทองแล้วเนี่ย
ดูดิว่า
ใช่โอ้ลุง
โดนดีขนาดนี้เรากูโดนได้กูโดนได้คุณ กี่ตัวเมื่อไหร่เซิร์ฟยัง
ยัง
ทำไมเราต้องมาในธีมของแฮร์
อย่าเพิ่งนอนนะแต่มีคนบูราเนี่ยค่ะ
อยู่ยังไม่ออกหรอกยังยังอยู่กับไอ้ละทีเลย
แล้วเฮ้ยมันอยู่ไหมอ่ะ
มันอยู่อะมัน AFK อยู่มันทำคลิปอยู่เนี่ย
ดูหนังโป๊อยู่ ลองตีดูก่อนเผื่อกูได้ไฮคีสันนี่ ไม่ได้เยอะนะเยอะนะ ไปตีดูก่อนเผื่อได้โยรุ กูพีไอ้ดูไอ้สัตว์จริง
ประเด็นหลักของครับให้คลิกไปที่ Add หนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วจะมีเมนูคลี่ลงมานะครับ
ๆมึงว่ามันเป็นโนตาวอ่ะ
เราก็คลิกไปที่ From this PC นะครับ คลิกครับ เมื่อคลิกไปที่ From this PC นะครับ เราก็ไปเลือกนะครับว่ารูปภาพหรือคลิปวิดีโอที่เราจะตัดต่ออยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เลือกเข้ามาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมก็จะเลือกเข้ามาทั้งหมดนะครับ
มันทำไม่ตก
กด Shift แช่ไว้
ที่สุด
ทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปก็เลือกมาหมดได้เลยนะครับ
ยังยังยัง อะไรนะ AFK เลย
คิดต่อผมเลยว่าเท่าไหร่ให้ดาว
3,000
2,600สัตว์มันคาดวัดกูเลยนะ
ป๊กเลือก น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์เพราะกรองละเอียด 0.2 ไมครอน
2,600เลเวลเยอะมาก
ทุกหยดสดชื่น
เป็นเลเวลที่ดี นั่นรอเบื่อเบื่อไปใช่เดียว
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม
ไปหาอะไรเด็ดเพิ่มความอ้วนให้
Video
นั่นแหละนั่นแหละก็
ตัวเอง
Editor
เบื่อเบื่ออย่างนี้แหละ
ที่มาพร้อมกับ Windows 10 นะครับ
ไอ้นั่นคือแม่งกิน AFK โคตรนานเลย
ในขั้นตอนแรกการเข้าใช้
นานจริงเลย
โปรแกรมนะครับ ให้เรา
เอ๊ะแล้ว
ไปพิมพ์ที่ช่อง search นะครับว่าวิดีโอนะฮะ
ไปคุณคิดต่อวันบีมิวจิ
จริงนี่ทำ
มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่า Video Editor
ดิ คิดต่อมีอะไรจะสบายเดี๋ยวเข้าไปหา
พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกปุ่ม
มาหาเจอ
New Video Project นะครับ
ใจเย็นจะโล ว่าจะโลก็ได้นะ
เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่
ผมจะทำให้คุณจะถ่าย
หลังจากนั้นเราตั้งชื่อวิดีโอนะครับ
จัดเบื่อเบื่อกลายเป็นหัวเราะ
ตั้งชื่อตัวโปรเจกต์ของเราครับ ผมจะตั้งชื่อว่าโปรเจกต์01ละกันนะครับ
มาผมขอตัดคลิปก่อน
แล้วก็กดโอเคนะครับ พอหลังจากนั้น
สำหรับเราเพื่อต้อง20 นาที
ให้เรามาเลือกที่ปุ่ม Add นะครับ มันก็จะมีตัวเลือกให้เลือกอยู่ 3 อันครับ From DPC ก็คือเลือกจากเครื่องของเราเอง
เนี่ยบอสตัวนี้มันโหดจังวะ
นะครับ From My Collection ก็คือคลิปที่เราเคยตัดต่อมาแล้วนะครับ มันสามารถดึงกลับมาใช้ได้ และอันที่
ยังเลยอ่ะ
3 From the Web นะครับ อันนี้มันจะ search จากในเว็บของ Bing นะครับ เอามาใช้ได้นะครับผม
มาตีหน้ากูมา
ในกรณีผม จะเลือกจาก From DPC นะครับ คือมีข้อมูลของตัวเอง นั้นผม ขอเลือก
ชิโตะ
วิดีโอนะครับ2อัน แล้วก็ รูปภาพ 2 อันครับ
ชิโตะ
ครับ
ให้ผมเข้าไปหามันแบบ วันพีชมี ดีบ้าดีบ้าเข้าไปหาไปเนี้ยเออยักษ์จับ
ภูมิใจหรือเปล่าภูมิใจมาก ภูมิใจมาก
ให้เดาว่าแมวผมมันน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่รู้
1,000 กิโล
ใช้รูปภาพในการสร้างคลิปได้เช่นกัน
ผมล้อเล่นมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแค่1 ล้านกิโลเอง
ก็คือจะมีวิดีโอ2อันนะครับ ให้สังเกตเป็นวงกลมสีดำอันนี้ก็คือวิดีโอ
ไซตามะเซนเซโรไซตามะ
ส่วนวงกลมสีก็คือวิดีโอ2อัน เมื่อ เลือกมาแล้วนะครับ ก็ ให้ เลือก
แล้วหรอ
ตัวคลิปทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือก Paste in